มนุษย์ไม่ได้มีหน้าที่ไปสวดอ้อนวอนขอร้องใครไม่ใช่หน้าที่เราเรามีหน้าที่ตั้งใจเพียรพยายามในฐานะเป็นมนุษย์ให้ดีที่สุดพอแล้วไปขอเขาจะบ้าเหรอแล้วเขาทำไมเขาต้องมาให้เราอ่ะแล้วทุกคนไปไหว้100 คนก็คือให้100 คนอย่างเงี้ยเหรอ
อ่ะแล้วถามต่อพี่มีจริงไหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงไหม
ถามผมผมเชื่อเต็ม100%เลยว่ามีจริงเพราะมนุษย์ยังศักดิ์สิทธิ์ได้ด้วยตัวเราเองอ่ะการที่เรากระทำอะไรดีๆเราเห็นเป็นแบบอย่างว่าเฮ้ยแบบนี้เขาทำถ้ามันได้อย่างนี้เราเห็นแล้วเป็นตัวอย่างเช่นพระพุทธเจ้า
อืม อืมอ้าวโอเค
ถามว่าไม่รู้อะแต่ผมมองพระพุทธเจ้าเป็นไอดอลผมอะเขามีความศักดิ์สิทธิ์ในการกระทำของเขาเขาทำตัวให้เป็นแบบอย่างแล้วเราก็รู้สึกว่าอยากเจริญรอยตามเรื่องอย่างเงี้ยใช่พระพุทธเจ้าจะมาให้พรอะไรเราเพื่ออะไรผมไม่เข้าใจก็ท่านทำไว้แล้วบอกอยากทำไม่ดีกับท่านท่านมีแผนที่ให้เรียบร้อยเลยทำนะทำเอาโง่ใช่ไหมทำ1
อืม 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 อืม
2 3 4 5ฉลาดหน่อยเข้าใจนะฝึกแบบนี้นะ
อืมอืมอืม อืม
มีมาให้เซ็ตเรียบร้อยหมดแล้ว
อืม อืม
ก็ไม่ทำไง
อืม
ไม่ทำไม่ว่ามาขออีก
เอาจริงๆแล้วอย่างตามที่หมอวีบอกเลยนะถ้าเรานั่งวิเคราะห์กันจริงๆนะเราตระเวนไปไหว้ตามที่ต่างๆที่เขาว่าศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์แต่ถ้าตัวเราไม่ทำอ่ะซึ่งจริง